สวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม พบพ้อพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอา สวัสดีพี่สวัสดีน้อง พามายามกุ้งครับ นี่ พามายามกุ้งเนาะครับเนาะ มาลุ้นกุ้งเฮาจะคือบ่มื้อนี้ โอ้ย น้ำก็ใสแฮงแหมพี่น้อง เห็นเอาโตปลาแล่น เดี๋ยวค่อยมาเกือเหงื่อเนาะครับเนาะ อนุญาตพาพี่น้องยามกุ้งก่อน โอ้ย พี่น้อง กุ้งลั่นนะครับเด้อ กุ้งลั่นครับผม เดี๋ยวให้ผมส่องก่อน แป๊บ โอเค <laughs> แบบนี้ถ่ายได้เนาะครับเนาะ โอ้ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย อุดรูดดู อุดรูดเลยพี่น้อง อุดรูดเลย บักใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ ตาเขาเมา เอา <laughs> ได้ขัวพี่น้องนี่ ได้ขัว ย่างตำใส่บักม่วงนี่ก็สุดยอดได้นี่ ซ้ำนี่ โอ้ คือเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างตำใส่บักม่วง สุดยอด เขาเอิ้นก้อยหนู ย่างแห้งๆ บ่แม่นแห้ง ย่างพอหมาดๆ นี่ฮะ สุกๆ จักหน่อย หากะว่าให้มันสุกนี่ มาบ่ให้มันแห้งนี่ ฟักบัดนี้ เบิดเท่านั้น ความแซ่บความนัว บ่ต้องเว้าถึง โอ้ บักแตงกิ่งผมนี่บ่ขึ้นพี่น้อง ออกดอกเต็มนะ แต่ว่าบ่จับ ถอนถิ่มละ ปลูกหัวมันดอก ปลูกก็บ่ได้กินหน่วย สิปลูกให้หยัง ถอนถิ่มดีกว่าเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย กุ้งนี่บ่ลั่นพี่น้องเอ้ย ตรงนี้บ่ลั่นนะครับเนาะ บ่ลั่นก็บ่เป็นหยัง ขึ้นแบบนี้ล่ะ บ่ลั่นก็ได้ บ่ลั่นมื้อนี้ มื้ออื่นมันก็สิลั่นตั๊วเนาะพี่น้อง เห็นบักหุ่งสุกอยู่นี่เมื่อวานเนี่ย มันโลนแล้วล่ะ กระรอกกัดกินจนหมูเบิด มันโลนแล้ว บ่จากได้ดอกกระรอก มันถ่ายบ่ได้ เขาก็ถ่ายบ่ได้ กินอยู่แต่ถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ บังเลนส์กล้อง อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปต่อคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปครับผม